บ บอสข้างในบอสจะกินมีมีมีเกือบหมดทุกอย่าง เกือบหมดทุกอย่าง เอ้ย เอ้ยอ่อนทางนี้อย่างนี้พี่น้อง เสียมาคุมวงจ้า เสียผลิตจนเมื่อยพี่น้องเมื่อหอนย่างอ้อมงานแล้ว ย่างอ้อมงานแล้วไปแอนไปแอน เติมพลังดิ แซ่บบอ ไม่ได้พูดได้เห็นกันนานแล้วเป็นไปวัดเนาะ นั่น โอ้ย อย่าพูดดังเป็นหนี้เยอะอยู่ <laughs> เป็นหนี้ใหม่ ไลฟ์กี่โมงครับพรุ่งนี้เดี๋ยว งาน ถ้าเราขึ้นน่าจะดึกค่ะแต่ว่า งานเริ่มเล่นมื้อกับเต้เว่นอยู่พี่น้องเล่นตั้งแต่หกโมงแรง พรุ่งนี้งานงานใหญ่มากนะคะบอกไว้เลย สวัสดีทุกท่านฝากกลุ่มปิดวันนี้ด้วยนะวันนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วนะมื้อนี้เสียแป้งจอมว่างแผนมาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะ ฝากกลุ่มปิดวันนี้ด้วยนะคะ
มานั่งกับแอนมา นั่งกับแอนมา เอา
<laughs>
นั่งแอนมามาแม่นั่งแอนมา นั่งแม่ อ๋อนั่งแม่นั่งแม่ก็นี่เอาน้ำมาค่ะ
นั่งแม่
มีน้ำเดียว
เสียมาด้วยค่ะวันนี้ พรุ่งนี้ไลฟ์ในเพจหมอลำไอดอลมั้งคะไลฟ์ชมฟรีเพิ่นของของเวิร์กพอยต์อ่ะพี่น้อง ใช่ของหมอลำไอดอล นะคะ พรุ่งนี้เพจใช่สามคนพร้อมกันใช่ไหม เอาเอา
เมียมาคนละคนละอารมณ์เลยวะแอน
เออ
ลูกไผลูกมันนี่หลี
โอ้ยพุ่นน่ะโอ้
โชว์โชว์โชว์ก้อยเหรอลูก เบิกบานเลยนะ
เขากินไข่อันอันพี่น้อง
เสีย
ไข่ไข่ยัดไส้บ่เพิ่นน่ะพี่น้อง เสียบตัวละไข่ยัดไส้ ด้อมเหรอคะเก้าเก้าเก้านะคะ คุณแดงด้อมบอสไง เอสไม่ด้อมด้อมเอสไอของบอสอ่ะ น่ารักสามเต้าเรา รอชมค่ะแชร์ค่ะยายอุไรมายังคะสวัสดีค่ะหนูสวัสดีทุกท่านคุณสุภารัตน์คุณวรรณาคุณรัชนีกร คุณ
ไปดูม้าหมุนไป
คูบี้นะคะโอ้โหไปเลย ตอนแรกไปน้ำเบิดทุกคน
ไปกันเด้อไปกันเด้อ
บ่ว่างเลยเด้อปืนฉีดน้ำเพิ่นน่ะ
แมนบ่วะ สายตาแบบ
สวัสดี สองพันสี่ร้อย ท่านนะคะ รอในกลุ่มค่ะขอบคุณค่ะ ข่าว น้องนาริตากับยโสนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี สองพันห้าร้อย ฝากกลุ่มปิดแล้วพี่เอา <laughs> เคี้ยวก่อนครับเคี้ยวเออ เพื่อกินไข่พี่น้องกินไข่ <laughs> แล้วลิ้นออกละคุณ โอ้ย มือแรกนี่อยู่ข้างตลาด อ่าโพแจ้เด้อพี่น้องเด้อ ข้างตลาดอ่าโพแจ้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะกลุ่มปิดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท เจียวเจียว
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
เอาเอาอยากได้บัตรนี่ เอาคือดีแท้
ตั้งอย่าได้
<laughs> สรุปสรุปเกี่ยวเลือดพระเอกอยากได้ <laughs>
เอาฝากเรียนไว้ก่อน ขาสั้นเดี๋ยวหาย
พี่รออยู่ในกลุ่มขอบคุณนะคะตอนนี้เสียแปลงกำลังว่างแผนพี่น้องตอนนี้ ตอนนี้เสียเสียแปลงว่างแผนอยู่ตอนนี้ ไม่แรง รอชมได้เลยว่าสิออกมาแบบรูปแบบใด ครบรถนะคะพี่น้องมวลเฮฮา หัวเราะครบขันครบนะคะ แต่ขนาดบอลแล้วยังหูอยู่ว่าเราสิได้เห็นอย่างมือแรง
หมูเล่นอีกแล้วอันที่
<laughs> อีหลีวัด
อะไรอะไร เดี๋ยวเราท้าให้
สวัสดี สองพันห้าร้อย ท่านนะคะ น้องเกียวน่ารัก สองพันสี่ร้อย คน ตัวกันยังคะ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อ ทาริกาคุณหมูออย คุณเกษมศรี บอลเพิ่งกินกินเข่าวนะคะพี่น้อง ไม่อยู่กับกินเข่าวอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวให้บอลอันนี้กันแป๊บนึง แม่เพิ่งพ่อบอลบ่นี่ ฝั่งนี้ทำอะไรกันคะ ทีมงานเท่า ทีมงานเท่ากำลังแต่งหน้าแต่งตัว ทุ่มสี่สิบพี่น้องเล่นทุ่มสี่สิบจ้าก็เล่นแล้ว อย่างเจ๊ขี้มาปากว่าตีเนาะผู้ใดเนาะมาเนาะ รอในกลุ่มเลยจ้า ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ วินเนอร์เอาของฝากมาให้อุ้ยน่ารักนะสีสวยมาก สีน้ำเงิน อุ้ยสวยมาก ขอบคุณนะปังๆนะ
เอามาน้ำมันนี่
เอามาอยู่ อยู่ข้างรถนั่นล่ะข้างรถบ้านเท่านั่นล่ะ
อยากขี่รถมาจังเลยการนู้ยังไม่ได้ขี่รถมาเลย
จะขี่ที่ไหนการนะฮะ
รถพญานาคไปก่อนพี่น้อง
วินเนอร์เอามาฝากไงเอาไปใส่พวงกุญแจรถ อ่ะหลวงพี่หลวงพี่พี่น้อง ฮอนสี่กำลังเห็นทรงผมพี่น้อง แล้วก็แคมปัสนะคะแคมปัสนุติตะวันพูด อันนี้ปวดดาปวดห้อนบ่ จะก็จำได้ไหมเนี่ย คนเห็นรถเจ้าก็จำรถรถเจ้าได้เพราะว่าไม่เนี่ยคือกัน คนเห็นรถเจ้าเขาว่ารถมีเนี่ยเดี๋ยวนี้คอยว่า คนท่วงคือกันล่ะนี่หนาบนท่อจะไปเขาอีกฝั่งนึงน่ะ ตัว ขั้นพรร่วมพอแล้วว่าล้านหกแสนกว่าเนี่ย
รอนี่ดิทับพอนดิที่แสนพอน
โอ้สองหมื่นห้าเดี๋ยวสองแต่ว่าหาปี โอ้ยบืนบืนบืนผู้ใดกับบืนเนาะแม่เนี่ย มีงวดรถงวดล่า อ่าผู้ใดที่เขาด้อมนะพี่น้องเก้าเก้าเก้าเด้อ ส่วนกลุ่มปิดมาแล้วหนึ่งสามเก้านะ อันขึ้นว่ามีพี่น้องอยู่หลังหันขึ้นว่ามีอะไรยังวะ อันจ้องอันคุกกี้เขาจะเอาขึ้นขั้นใดนี่ พี่ ขั้นนี้เบิดบ่ กับล้อฉันกับล้อฉันนั่นอยู่หลังรถนั่นไอ้เย้า
นางกบเสา
บ่เชื่อเรื่องงานแล้วเขาจะลืมนะ
ชาตินี้มีแม่เยอยู่
คุกกี้
อยู่บ้าน
ไปพี่หมี
ได้เหรอ
น้องฮัทจะไปเฮ็ดสีผมมาเด้พี่น้อง ตัวเล็กมานำพี่น้อง
สีผมใหม่ครับอวดทุกคน
บุ้ย ไอโฟนใหม่ใกล้ฉัน
เออเอา ไอโฟน ใหม่ใกล้ฉันนะมาใช้หน่อย สิบหก Pro Max รุ่นล่าสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน้าใหม่ใกล้ฉัน
โอ้ย
พี่ฮอตบอกให้พูด
แรงมาก
เออมันจะเป็นไง
เติมใหม่ใกล้ฉัน
รถใหม่ใกล้ฉัน รถใหม่ใกล้
ไก่ยุไก่ยุมือเขาจะมาเฮ็ดไฟแลน อุ๊ย อะไร โอ้ยมือนี้ผู้ใดแต่งหน้าให้คือดีแต่นี่
แต่งเอง กันแล้วกันแล้ว
บูมมาจ้าบูมมาเพิ่งกำลังเปลี่ยนถ่ายอยู่พี่น้อง จมูกใหม่ใกล้ฉันก็บอกเลยดิ เอ้า เขาบอกเธอซื้อกับจัดอุ้ย มาจอบกัน พามาจอบด้วยนี่หนูมาจอบด้วยนี่
ทีนี้ถึงคิว พระเอกนางเอกนะครับเมื่อกี้นี่ เป็นคิวศิลปินรับเชิญซึ่ง
เป็นไรสดด้วยกันนี่เสีย
เราจะมาให้ เขารู้
เดี๋ยวผู้สี นี่เพิ่นเตรียมไปแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงคืนนี้นะคะ เน็ตบดีพี่น้องอยู่ข้างในน่ะเน็ตบดีย่างออกมาแค่เนี่ย
จูบการมาเนี่ย
ไปไหนอ่ะ โอ้ยมีหอดผู้ได้เปียกอีกแล้ว น้องพลีก็ขึ้นนะจ๊ะคืนนี้ ย่างกลับมาหอดแล้วพี่น้อง
ซี่ซื้อน้ำร้านไหนนี่
ร้านพุ่น ร้านทางฟ้ามั่วไหม นี่ไงเฉียเกียวเกียว โอ้ ก็เพราะว่าเลิกเบียร์เบียร์แล้วไงคะ เตอเกียวก็ต้องกินข้าวพี่น้อง ย่างไปใช้กับบ่ได้คืนบ่มี
ของแขก
เครียดเครียด
อ๋อเคบอก
บอดป่อนเขานะคะพี่น้อง รับป้าเข้ากลุ่มได้จังซี่ สวัสดีทุกท่านคุณสำราญคุณเก๋คุณ วงเดือนคุณสอนคุณพัชริยาอ่าปกติกับสองทุ่มเนี่ยพี่น้องเริ่มสองทุ่มยี่สิบกว่านาทีนะ เมียนุชอันนุชเอารถมาอะไรมาจ้ะ มันพอตำรวจสามหมองแต่มันก็บอกอย่างนี้แหละมันเอาแต่สมุนน้ำตาลนี่คือ กลางวันแต่ว่ากลางคืนบ่ได้แล้วกลางคืน <laughs> เป็นหนี้เพิ่มค่ะ
มันท่านล่างลอย
โอ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ล้างล้อที่ล้างล้อที่ไหน
ล่างล้อล่างอีกมึงว่าคุณว่ายี่สิบเจ็ดก็ไปล่างที่ละก้อย
อะไรนะ
ค่าบัตรหน้างานร้อยสี่สิบนะคะ ไอเกียวกินอะไรอันบอดป่อนเขาลูกพี่น้อง กินไก่นะคะ เอากินอะไรให้กินตั้งแต่กินตั้งแต่นู้นมาไล่รอบแรกจนนู้นอยากขับไปก็มาอยู่นี่
ไก่มาด้วยนะ ไก่มาด้วยนะ
คืนนี้เสีย คืนนี้เสียเกียวขึ้นเวทีไหมคะ บอลูอ่ะพี่น้อง น่ารักจังลูก คุณพารดีคุณได้หน่อยมันยืดขึ้นอยู่แล้วนี่ อืม สวัสดีค่ะสวัสดีอันกุ้มปิดพี่น้องมือแรงของเสียแปงนะคะ นี่นี่กินพอแจวแล้วก็ดูเอ้ย สุดยอด สาวก้อยกี้ โอ้ หุ่นมากินข้าวกินน้ำเองได้พี่น้องหุ่นมึงเนี่ย <laughs> อุ้มลูกล่ำบ่ได้ ซื้อตัวพี่ไปซื้อนาริตาไหลอยู่นะ <laughs> วันนี้ของเสียแปลงนะคะฝากด้วยของนาริตาไลของเราเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นอ่าเป็นวอล์กพาทีมงานเที่ยวนะคะบอสเทสทุกปีพี่น้อง
เอามาอยู่ เอาอ่อนแล้วหัวน้ำบอก เอาสั่นแล้วก็บอกแบ่งบ่แบ่ง
ก็ที่ทุกคนสนับสนุนซื้อตั๋วนะคะของรอบยี่สิบเจ็ดแต่ลาบอสจะพามาเลี้ยงลูกเต้าทีมงานไปเที่ยวเนี่ยพี่น้องไปเที่ยวครั้งหนึ่งโอ้ยหมดบ่นไม่น้อยนะคะหลายแสน <laughs> จักทีพักหน้าอย่างแล้วกินทุกอย่างนะคะ บอสจัดให้ทุกปีนะคะ หลังสงกรานต์ นุซีพี่อยากขอบคุณปักนุชปักแล้วนะคะปักหมุดนะคะนุชปักแล้วนะทุกคน ชีวิตที่ผ่านมา กำลังจะสวัสดีทักทายทุกท่านนะคะนุซี่พี่อยากเข้ากลุ่มคลิกด้านล่างได้เลยนะคะกลุ่มปิดนะคะ นะ
ไปเล่นมันลุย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 
บลงเลย
ไปดูผีอุ่นผีเยอะหน่อย ไป
ไปจริงไปขี่ชิงช้าไหม ไม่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 
มาใหม่ครับ ร้านบอกง่ายง่ายเเอานี้ให้หน่อยไม่
บ่ได้อุ้มลูกล่ำแถมมื้อนี้
อยู่ไงลูกเมื่อคืนบอกรักเจ๊ต้องอยู่
อืม
อืมมือนี้แม่เบิ้มือบอกมันนี่
วันนี้น้องนาริตาไม่ได้มานะคะ
ถามหาแม่มัน โดนไล่ถามหาแม่
อยากยังบุ
เพจคอนเสิร์ตลิเกลำซิ่งนะคะคู่จิ้นนะคะเพลซันนะคะของเสียแปงนะคะที่นุชอ่าปักหมุดให้นะคะ พระเอกเพิ่นไปย่างอย่างไรพี่น้องเพิ่นไปย่างเป็น <laughs> อ๋อเพิ่นไปบีบงานพี่น้อง วันที่ยี่สิบเจ็ดพระเอกไปด้วยไปค่ะยี่สิบเจ็ดนะคะที่กาญจนบุรี โว้ยกินน้ำเนี่ยพุ่นนะ
ติดกับใครเนี่ย
ดูเรียน สวัสดีค่ะน้องนูสวัสดีพี่เรนูด้วยนะคะคุณยายสุโคราชคุณหนูกร
เอฟซีก็บอกว่าจะเอาทุเรียนมาให้
เสียเกียวร้อนไหมคะเมื่อนี้เป็นเอาเอานิดนึงอยู่พี่น้องแต่ว่าก็มีพัดลมมีอย่างอยู่
ป้าแอนทาลิปอะไรหรอ
คุณชยาภา
พาวแมทลิป พาวแมทลิปเออสามตัวละ เกียวกินไหมครับ
เกียวเกียวทุนี่ โอ้
ได้ทั้งแก้มได้ทั้งปาก
ว้าว ใช่ปะ
ใช่ไหม
อุ้ยบ่เหม็นพร้อมเด้อ
ชอบชอบชอบ เรียนสิลูกทุเรียนพูดสิทุ
กินทุเรียนแหละพี่น้องล่าสุด
ทุเรียนพูดก่อนลูก
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกันด้วยนะคะ
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ บอกทุเรียนทูจ่า อยากรู้
วันนี้เสียอ้อนแม่น่าดู เมื่อนี้เพิ่นอยู่กับแม่พี่น้อง
แม่จะไป entertain หน้าหน้าเวทีค่ะ
แม่แอนเตรียมพร้อมแล้วหมดไปแล้วหนึ่งป๋อง
นี่
นี่นี่หลายอยู่หลายอยู่
สูเด้อผู้เพิ่นกินเบียร์แล้วก็กินทุเรียน
กินเบียร์ได้ปะล่ะ
ต้องเสียสละมาเสียสละอันไหนอันหนึงมา แมน
ทิมไว้ชั่วโมงนึงกินได้
โอ้ป้าแอน
กินเบียร์ลงไปแล้วห่างชั่วโมงนึงกินได้เลย
ก็กินเลย
อุ้ย
แล้วกินเบียร์บอก กินอันนี้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วแต่มากิน
มาแล้วกินเบียร์ไปกันป๋องนึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยถามกินทุเรียนละอะเอาอิ่มแล้วบ้านนี้ น้องเบนได้
น้ำบ่
มันบ่หูกันพี่น้องบ่รู้ว่าพี่เบนเพิ่นได้ไปบ่น้องพีไปด้วยไหมคะวันที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้ก็ผู้สี่กับบ่หูกันพี่น้องแต่ว่าวันนี้น้องพีอ่ะขึ้นเวทีด้วยนะคะน้องพีขึ้นเวที น้องนุทะเบียนรถค่ะมื้อนี้วันหยังพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์บ่ ข่อยคิดว่าซื้อเลขว่า
ก้อยๆเอามาเอาหลังมา
ดูสิเพิ่นซื้อเลขเด้พี่น้องมื้อนี้วันศุกร์
ไม่มีครับ
ซื้อก่อนบ่สิออก
เสื้อบอเพื่อนเสีย
ต้นที่ก็ซื้อแล้ว
ไม่ใช่ออกหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะงวดนี้
อ้าวแม่ไปบีบแล้วบอ
ออกเลยเลยกุญแจรถข่อยก็หนึ่งสี่
น่ะ
อุ้ยเลิศ
ออกแค่งวดนี้
ซื้อและบอชั่วโมงอะไรอุ้ย
ซื้อก่อน
โอ้ย
ไม่ได้เจอเลย
โทรก่อน
อีกประมาณสิบนาที <coughs> มันออกสองทุ่มครึ่งหรือเปล่า
ทันอยู่ทันอยู่ แม่นจ้ะ อะไรบอดป้ายป้ายครับอ่ะ
หกหกเจ็ดเจ็ดหรือเปล่า
หกหกอะไรนะบอด
หกหกเจ็ดเจ็ด
หกหกเจ็ดเจ็ด เอาคือสวยแท้ คือไปห้ามแท้ ยายลงไหนเนี่ย ยาย
ถ้าออกสิบสี่ดิเลิศเลย
เอาเลขรถนี่ละเอาแบบ
ได้กระซื้อความรุนแบบว่า
แบบคือบินว่าหันบินรอบว่าหัน
แล้วหกสิบห้า
เอาอัน สี่จักบาทห้าสิบคูณห้าสิบก็ได้ซื้อฟัง ใช่ใช่
ใช่พอดี นี่เหรอ
บอกกำลังกินทุเรียนพี่น้อง
ป้าแจ๋ว
หกหกเจ็ดเจ็ดซื้อง่ายมาสั่นเดี๋ยวเด้อ หกหก หกหก เจ็ดเจ็ด หกหกกับเจ็ดเจ็ดบ่จ้าบอด
กรุบกรุบไปซื้อของกินกรุบกรุบ
ฝากด้วยพี่น้องในไลฟ์สด สวัสดีสองพันสองร้อยท่านนะคะ
อาชีพแม่บ้าน เอาเกี่ยว
โอ้ยเลขรถพระเอกออกน้อยเจ็ดเจ็ดแล้วสั้น
หาแม่พะนะ
ผู้เฒ่าออกเล่าเนี่ย
หาแม่พะสั้น
หกหกเจ็ดเจ็ดนุสี่ซื้อแล้ว
ไปไหน เย่เย่เย่
ไลน์ไปแล้วไลน์ไปหาคุณแม่อีกแล้ว
นี่ของกิน
บอลแล้วมากินหมกทุเรียนพี่น้อง
เอาเก้าอี้ไปนั่งใกล้ๆแม่
เอา
แม่ขอล้างมือก่อนได้ไหม
แล้วก็น้องพีวันนี้ เสร็จแล้ว
ไม่ไป
เขาบ่รักกล้อง
เพราะว่า
เรื่องนี้เพิ่นบอกรักกล้อง